องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทางเข้าออกบึงกระจับ ตำบลหนองอ้อ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี มอบหมายให้นายจตุพร กมลพันทิพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทางเข้าออกบึงกระจับ ถนนเทศบาลกระจับ สิบสอง เชื่อมถนนเทศบาลกระจับ แปด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองอ้อ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยมีนางสาวอ้อยทิพย์ เลิศชุติมากุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายมนัส ใจเจน นายกเทศมนตรีตำบลกระจับ นายวรวัฒน์ น้อยโสภา รองนายกเทศมนตรีตำบลกระจับ นายสมชาย มณีวิหก ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และคณะกรรมการตรวจรับงาน ร่วมตรวจรับโครงการดังกล่าว ซึ่งถนนมีขนาดผิวจราจรกว้าง สิบสอง เมตร ยาว แปดร้อย เมตร ซึ่งจะทำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนสามารถใช้สัญจรได้อย่างสะดวก